บทที่ 19 สำหรับคนมีฐานะและขุนนางเท่านั้น กลางดึกคืนนั้น ฮันเซนวางกระเป๋าแมงป่องควอสที่ตายแล้ว และจดหมายไว้ที่หน้าประตูห้องของซูเซียวเฉียว ก่อนเคาะประตูไม่กี่ที ต่อมาเขาซ่อนตัวในตรอกใกล้ๆ และตรวจสอบให้แน่ใจว่าเซียวเฉียวเอากระเป๋าและจดหมายเข้าไปข้างใน ปรากฏว่าเป็นการร่วมมือที่ดี ฮันเซนได้รับ 6 ล้านที่ฉินซวนสัญญาไว้ และอีก 80,000 สำหรับแมงป่อง เขากลับไปที่ห้องพร้อมกล่องเงินสด และเกือบจะกระโดดด้วยความดีใจ แม้แต่ตอนที่พ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็ไม่เคยเห็นเงินจำนวนมากขนาดนี้ในครั้งเดียว ฮันเซนออกจากสถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าพร้อมเงิน เนื่องจากสิ่งเดียวที่เขาอยากทำตอนนี้ คือแบ่งปันความดีใจกับแม่และน้องสาว ความทุกข์ยากของพวกเขาสิ้นสุดแล้ว 2 ล้านที่เขาหาได้ก่อนหน้านี้ ใช้ไปหมดกับการแก้ปัญหาบ้านเก่า และในที่สุดเขาก็มี 6 ล้านเหลือให้ตัวเอง ซึ่งเป็นความรู้สึกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าเงินจำนวนนี้จะไม่พอสำหรับคนรวยซื้อเครื่องบินหรู แต่สำหรับฮันเซนมันเป็นเงินมากที่สุดที่เขาเคยเห็นในชีวิต แม่ หยาน ผมมีอะไรจะให้ดู ฮันเซนลากพวกเธอเข้าไปในห้อง และเทเงินสดลงบนเตียง เธอได้เงินจำนวนมากขนาดนี้มาจากไหน หลูซูหลานตกใจก่อนจะแปลกใจ กลัวว่าลูกชายอาจทำอะไรอันตรายไป แม่ครับ ผมโชคดีที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ได้ และได้วิญญาณสัตว์ร้าย เลยเอามาแลกเงินครับ ฮันเซนไม่กล้าพูดความจริง กลัวว่าหลูซูหลานจะกังวล เขาไม่กล้าเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับคริสตัลดำ เพราะอัญมณีมีค่านั้นอาจทำให้ผู้ครอบครองที่บริสุทธิ์เข้าคุก ครอบครัวทั้งหมดของเขาอาจถูกกำจัดถ้าข่าวรั่วออกไป แม่ครับ ไม่ต้องกังวล ผมจะมีโอกาสอีก ผมกินเนื้อกลายพันธุ์แล้ว และได้คะแนนยีนกลายพันธุ์ ในอนาคตการล่าจะง่ายกว่าเดิมมาก และทุกอย่างจะดีขึ้น แต่หลูซูหลานยังรู้สึกไม่ดี เพราะการฆ่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนธรรมดา การล่าได้หนึ่งตัวถือเป็นโชคดีมาก เหมือนถูกลอตเตอรี่ จึงอาจไม่มีครั้งที่สองอีก หยานจะเริ่มเรียนแล้ว และผมจะไม่ให้น้องไปเรียนโรงเรียนรัฐอย่างที่ผมเรียน ฮันเซนพูด หลูซูหลานมองลูกๆด้วยน้ำตาในดวงตา เป็นความผิดของแม่ทั้งหมด แม่ไม่ได้ดูแลพวกเธอดีพอ แม่ครับ แม่เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ และเป็นคนที่เลี้ยงเราให้เติบโต ให้ผมช่วยเหลือบ้างเถอะครับ ฮันเซน อุ้มฮันหยานขึ้นมา หยานไปกินข้างนอกกัน วันนี้เธอกินอะไรก็ได้ที่อยาก ใบหน้าของฮันหยานเปล่งปลั่ง หนูอยากกินไอศครีมแซฟไฟร์ได้เลย ไปกินไอศครีมแซฟไฟร์กัน ฮันเซน หยิกจมูกเล็กๆของฮันหยาน ไอศครีมแซฟไฟร์แพงเกินไป ไม่ต้องเอาเงินไปฟุ่มเฟือย เก็บไว้ซื้อเนื้อ ต่อมาแค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว ฮันเซนออกไปจับมือหลูซูหลาน อย่าไปบอกใครว่าเธอล่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์หรือขายวิญญาณสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ แม่ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายกับเธอ หลูซูหลานเตือนลูกชาย ตั้งแต่ที่พ่อของฮันเซนเกิดอุบัติเหตุ หลูซูหลานเปลี่ยนไป เธอไม่ต้องการให้ฮันเซนเป็นหัวหน้าอีกต่อไป แต่เพียงแค่ปลอดภัย แม่ครับ ใจเย็น ผมจะไม่พูดอะไร แม่เก็บเงินไว้ และตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับมัน ฮันเซนออกจากบ้านจับมือน้องสาวข้างหนึ่งและแม่อีกข้างหนึ่ง เด็กๆ เพื่อนบ้านของพวกเขามักจะกินไอศครีมแซฟไฟร์และฮันเซนก็เคยลองกินไม่กี่ครั้งตอนเด็ก อย่างไรก็ตาม เมื่อฮันหยานเกิดมา พวกเขาล้มละลายแล้ว จึงไม่มีเงินซื้อของหรูหราแบบนี้อีกแล้ว มีความรู้สึกว่าไอศครีมอร่อย ฮันเซนจำรสชาติไม่ได้แล้ว เมื่อทั้งสามมาถึงแซฟไฟร์ที่นั่งหมดแล้ว และมีคิวยาวรอซื้อไอศครีม ไปข้างบนกัน ก่อนที่ฮันเซนจะเข้าร้าน เขาเห็นผ่านหน้าต่างว่าชั้นสองเกือบจะว่างเปล่า เลยคิดว่าผู้หญิงทั้งสองสามารถขึ้นไปนั่งข้างบนได้ ในขณะที่เขาจะยืนเข้าคิวคนเดียว ที่บันไดเขาถูกพนักงานหยุด ขอโทษครับ คุณขึ้นไปไม่ได้ พนักงานพูด ทำไม ไม่มีที่นั่งข้างบนหรอ ฮันเซนขมวดคิ้ว ด้วยท่าทีดูถูกและหงุดหงิด พนักงานชี้ไปที่ป้ายประกาศบนผนัง คุณน่าจะเคยได้ยินกฎของเราแล้ว แม้จะไม่เคยกินไอศครีมของเรามาก่อน ฮันเซนมองป้ายประกาศที่เขียนว่าสำหรับคนมีฐานะและขุนนางเท่านั้น และเข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึง ชั้นสองเป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับคนที่มีสิทธิพิเศษ และคนธรรมดาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปด้วยซ้ำ ไม่แปลกที่ชั้นสองมีการตกแต่งที่ดีกว่ามาก แต่กลับว่างเปล่า เราไม่ต้องนั่งหรอก เราจะรอที่นี่แล้วลูกไปซื้อไอศครีมให้หยาน หลูสุหลานพูด พยายามปกป้องฮันเซน ผมไปเลย ฮันเซนยิ้ม และเดินไปต่อท้ายคิว เขาดูไม่แยแสเลย แต่จู่ๆก็มีความปรารถนาเกิดขึ้น คนมีฐานะและขุนนางมีอะไรพิเศษ เร็วๆนี้ฉันจะมีทุกอย่างและมากกว่านั้น ป้ายโง่ๆนั่นจะไม่ขวางทางฉันอีกแล้ว ยังไม่มีที่นั่งว่างเมื่อถึงตาเขาซื้อไอศครีม ฮันเซนจึงต้องสั่งกลับบ้าน ก่อนออกไปเขามองป้ายประกาศอีกครั้ง ตั้งว่าอย่าง คนมีฐานะและขุนนางเท่านั้น หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ฮันเซนจะเริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็นคนมีฐานะ และความลับเพิ่มเติมของสถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าจะถูกเปิดเผย ติดตามความตื่นเต้นต่อในบทที่ 20 การเติบโตอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไป